โอ้โหดอกนี้450ครับ มีโอกาสนะครับมีโอกาสนะฮะนั่นแหละครับ162ตัว J ตัว J ต้องเข้าแล้วแหละอุ้ยได้อยู่ Y 2แถวเต็มแผงดอกนี้โอ้โห 8,964 บาทครับเพื่อนๆนะฮะ เอาจนได้นะฮะเอาจนได้ นะครับผมเหลือตั้ง12 free spin นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนี้เลยนะครับ Egypt Book นะครับผม My Necessary นะครับนะหนังสือปริศนาของอียิปต์นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะอยู่กับเกมนี้เลยพี่เสกนะครับวันนี้ก็เอางบเข้ามาที่ 7,500 บาทนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เลยแล้วกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะเดี๋ยววันนี้ผมซื้อ free spin เลยนะครับผมในราคา 7,500 บาทครับ นะซื้อเลยนะครับซื้อเลยนะฮะ มาเดี๋ยวสุ่มเอานะครับเดี๋ยวสุ่มเอาดีกว่านะฮะตัวเลือกลึกลับเลยนะครับ มาดูกันว่าจะปล่อยกี่ฟรีนะครับจะได้กี่คูณแน่เพื่อน เฮ้ย15 free spin ครับ คูณ10คูณ1นะครับโอ้มาแบบนี้กูเลือกเอาก็ได้นะ ไม่เป็นไรครับ ยังถือว่าดีอยู่นะครับได้ free spin เยอะนะฮะ โอ้ยพี่เสกมาโอ้ยพี่เสกมาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ นั่นแหละนะครับสวยนะครับ400 บาทไปนะฮะ ถ้าจะเปลี่ยนหน้าทั้งทีก็เปลี่ยนให้มันตรงหน่อยดิวะ โอ้โหดูดินะครับ มันเปลี่ยนไม่ตรงเพื่อนๆนะครับผมก็เสียดายฟีเจอร์เลยนะฮะ ไปครับเหลือ10รอบครับโอ้โหตอนนี้ก็ได้มาแค่400ครับรอบเดียวเลย มาอีกแล้ว330ไปเพื่อนๆ ไปฮะ นั่นแหละนั่นแหละ90ไป โอ้ย A เข้านั่นแหละสวยนะฮะ มาไหลต่อแน่นอนครับนั่นแหละครับ700ไปนะฮะ ไหลต่อแน่นอนไหลต่อโอ้ยนะครับ810 บาทนะฮะ ตอนนี้คูณ7แล้วนะครับเหลืออีก7 free spin ครับ โอ้ยซื้อ 7,500 นะฮะตอนนี้ยังไม่ถึง 3,000 บาทเลยเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ยังได้อยู่นั่นแหละสวยนะฮะ ถ้าคูณแบบขึ้นแต่ว่าทีละ2ทีละ3อะไรเงี้ยโอ้โหน่าจะคุ้มนะเกมเนี้ย เป็นเกมที่คุ้มนะผมว่า นะเวลาไหลทีนึงนี่แบบโอ้โหกำไรแบบ นะโคตรเยอะเลยนะ โอเค โอเคนะครับมา เหลือ1รอบสุดท้ายแล้วเพื่อนๆมาครับ โอ้โหนี่ครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่ได้อะไรครับจบไปที่ 3,210 บาทครับเพื่อนๆ โอ้ยนะครับซื้อได้ปะเนี่ย ซื้อได้ไหมไม่ได้ด้วย เอาเบ็ด30ไหม เอา bet 4,000 bet 40แล้วกันนะครับซื้อไป 3,000 บาทนะเพื่อนๆเหลือแค่นี้ครับเหลือ 3,000 บาทนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้นะครับเดินทางสายกลางกันดีกว่านะฮะเอา10 free spin นะครับคูณ5แล้วกันนะครับ นะเอาแบบว่ากลางๆนะครับไม่เยอะมาก นั่นแหละ120ไปนะฮะ มาอีกครับ โอ้โหนะครับอยากให้พี่เสกแบบว่าเปลี่ยนหน้าแบบตัวแพงๆอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค112ไป นะครับเพราะว่าคูณยิ่งเยอะนะครับเกมนี้ยิ่งดีเลยนะฮะ นั่นแหละนะครับขึ้นมาอีก โอ้โห เหลือ6รอบครับเพื่อนๆนั่นแหละ880ไปนะฮะ มาอีกครับ440ครับ มาอีกไหม ไม่มานะฮะ นะ 1,320 บาทไปเพื่อนๆมากดเองเลยนะครับ ไปครับผม2รอบสุดท้ายอย่าบอกว่ามาแค่นี้ โอ้โหนะครับอย่าบอกว่ามาแค่นี้จริงๆนะเว้ย มารอบสุดท้ายแล้วเพื่อนๆนั่นแหละ260ไหลต่อเปล่า ไหล นั่นแหละครับสวยไหลมาอีก นะครับก็จบกันไปนะฮะที่ 2,120 บาทนะฮะ โอ้โห bet 30ได้ปะ bet 30ได้อยู่นะฮะซื้อเลยนะฮะ โอ้โห bet 40ก็เกลือ bet 100ก็เกลือ นะครับมา รอบนี้นะครับเอาแบบว่า15แล้วกันนะครับ15คูณ1เอา free spin เยอะไว้ก่อนนะครับเผื่อไหลเผื่อไหลอะไรอย่างงี้ ดอกแรกมา18 บาทครับ ไปครับผม ได้อยู่ครับ54ไป นะครับน่าจะลงมาตัวที่แบบเหมือนกันเนาะ ไปครับปล่อยให้ไหลไปครับตอนนี้เหลืออยู่12 free spin เลยโอ้โหดอกนี้450ครับ มีโอกาสนะครับมีโอกาสนะฮะนั่นแหละครับ162ตัว J ตัว J ต้องเข้าแล้วแหละอุ้ยได้อยู่ Y 2แถวเต็มแผงดอกนี้โอ้โห 8,964 บาทครับเพื่อนๆนะฮะ เอาจนได้นะฮะเอาจนได้ นะครับผมเหลือตั้ง12 free spin นะครับเพื่อนๆไปครับตอนนี้12เหลือ12 free spin คูณ10แล้วนะ เหลือโคตรเยอะนะครับบอกเลยว่าเหลือโคตรเยอะนะฮะ เต็มแผงทุกดอกแน่นอนครับถ้าเข้านะ10เข้าโอ้โห นะครับ นะ 1,068 บาทไปนะฮะ ไปเรื่อยๆครับเหลือ10ฟรีนะฮะ วันนี้กำไรแน่นอนครับดูแล้ว กำไรแน่นอนนะครับกำไรแน่นอนนะฮะ โหยนะฮะดูมันเปลี่ยนหน้าดิ มันเปลี่ยนแบบโอ้โห เปลี่ยนให้ได้ลุ้นหน่อยดินะฮะพี่เสกอะ ไปครับนั่นแหละนะครับวายเข้ามายังดีกว่าเลย นั่นแหละครับ840ไปนะฮะ โอ้โห เหลือ4รอบครับเพื่อนๆ ตอนนี้15คูณแล้วนะครับเหลือ4รอบครับ ถือว่าคูณเยอะมากครับตอนนี้ แต่ว่า free spin หมดก่อนนะ โอ้โหนะครับไหลทิ้งเลยอ่ะ โอ้โหไหลทิ้งไปเลยอ่ะนะครับเหลือ4รอบอ่ะโอ้โห นะครับก็จะไปที่ 12,297 บาทนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้นะครับผมได้กำไรแล้วนะได้กำไรแล้วนะครับแต่ว่า คือมันยังน้อยอยู่เพื่อนๆ นะครับผมขอซื้ออีกสักรอบหนึ่ง 7,500 นะฮะถ้ารอบนี้ซื้อแล้วเข้านะครับได้กำไรผมก็จะเลิกเลยนะครับ นะคือผมเอาทุนมาตั้ง 7,500 นะกะว่าเอากำไรสัก 10,000 20,000 อะไรเงี้ย นะกำไรถามว่ากำไรมีไหมตอนนี้มีครับแต่ว่า ยังน้อยอยู่นะครับผม นะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอปั่นล้างๆไปก่อนแล้วกัน นะครับผมจะซื้อเลย มา อีกสัก2รอบ3รอบมาซื้อเลยแล้วกันนะครับ 7,500 บาทครับผม นะรอบนี้อย่างน้อยก็ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ขอให้ได้ทุนคืนแล้วกันนะครับ ไปครับ15 15หรือ10ดี เอา10ไหม10แล้วกันนะครับ10 15แล้วกันเอ้ย10คูณ5แล้วกันเนาะ อ้าวดอกแรกมา100บาทครับ มาดูว่าเกมจะไหลหรือเปล่านะ มาครับ540ไป มาอีก35ถามว่าตอนนี้คูณ8ไปแล้วนะฮะ เอ้ยเปลี่ยนหน้ามาสวยนะครับผม480ไป เนี่ยเปลี่ยนให้มันเข้าแบบนี้นะครับผม มาครับ 1,080 นะฮะ ไหลต่อ นั่นแหละครับ 2,400 มาอีกโอ้โห 7,920 มาอีกฮะ มาอีกไหม นะครับ นะสวยจะจัดนะเพื่อนๆ นะ 11,880 บาทครับผม มาดิมาดินะครับเหลือ6รอบครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบอกเลยสล็อตอะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ 1,170 มาอีกโอ้ย 1,680 นะครับโอ้โหมันเข้าทีละพันเลยนะเพื่อนๆนะ 3,030 บาทไปเพื่อนๆมาตอนนี้คือกำไรแล้วแหละกำไร 10,000 แล้วตอนนี้ 10,000 กว่ากับ 20,000 แล้วตอนนี้ ไปฮะ ไปต่อครับ3รอบ โอ้โห160ไป อุ้ยนั่นแหละครับ 2,720 ไปนะฮะ สวยๆครับเพื่อนๆนะครับ 2,880 ไปนะฮะ มาฮะ โอเค 2,160 ไป โอเคนะครับผม นะก็จบกันไปนะครับผม นะที่เท่าไหร่ นะครับ10 free spin นะครับผมจบกันไปที่นะครับ 20,925 บาทนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้นะฮะทุน 7,500 นะครับก็อย่างที่หวังแล้วนะครับได้กำไรมาเกือบ 20,000 ได้กำไรมา 20,000 กว่าเลยนะครับเพื่อนๆนะผมก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วเนาะนะครับหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.